โรงแรมไกลเลย งามเหมือนกัน
เรากำลังเดินทางกลับไปที่โรงแรมนะครับแล้วเดี๋ยวไปโรงแรมเสร็จเราจะย้อนกลับมาคืนนี้ตะลุย
ได้
ที่คาสิโนกัน
คืนนี้รวยคืนนี้รวย
คืนนี้จะอยู่กันยาวรวยกันยาว
ใช่ ใช่
โรงแรมเรามีไว้ทำไม เอาของไปเก็บ
ถึงไปแดคาสิโนที่2ของเราคืออยู่ที่แกรนด์ลิสบัวนะฮะเป็นโอโถงโรงการเลยวันนี้ที่ทำเงินเราอยู่ที่นี่นะฮะฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันของเราเหมือนกันตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางต่อรถเมล์ของทางมาเก๊าเลยใครไปไหน <coughs> ไปไหนไม่ถูกก็มาต่อรถที่หน้าแกรนด์ลิสบัวเลยตอนนี้เราขอข้ามไปฝั่งนี้กันเลยนะฮะว่า นักพนันจะมีสักกี่ท่านที่นี่ตามมาเลยครับ
อลังการ
ครับตอนนี้ หลังจากเราออกจากการหาเงินมาที่ คาสิโนทั้งสองสามที่แล้วตอนนี้เราก็หาที่พักกันแล้วครับ ห้องพักของเราก็จะเป็นต่อ เล็กๆต่อเนี้ยแต่รู้สึกจะมีคนมีกระตังมาอยู่ฮะมีรถหรูมาวิ่งอยู่หลายคันเลยนะครับ อันนี้คือถนนแห่งความสุข
ครับ
อย่างที่เขาว่ากัน
เพราะดูจากบ้านเรือนดูจาก
ได้ฮะ
อะไรได้
ก็ ลักษณะนะชุมชนสมัยก่อน งานแล้วหลังคาลงมาจากหลังลงด้วยหลังคาพวกประตูอยู่เป็นสีแดงหมดเลยถ้าเราเก็บกันดีๆ ทุกคนตอนนี้ก็รู้สึกจะเป็นพวก ท่องเที่ยวที่พักกันตรงนี้ที่พักที่นี่ก็มี เยอะพอสมควร หาได้
ประตูแดงประตูแดง
ประตูแดงครับเน้นว่าต้องประตูสีแดงที่นี่
โต้มึงเข้าไปแบบเนี่ยเนียนเออ
เสื้อแดงกับประตูแดงครับ
เออ
นะฮะ สีมงคลครับสีแดง
ผมใส่เสื้อแดงแต่ผมก็ไม่ได้
ที่นี่เขาสีแดงครับผม
เอ้าแล้วตอนนั้นต้อง
เป็น
โอเคตอนนี้เรานั่งรถเมล์จาก น่าจะประมาณเซ็นทรัลสแควร์ไปที่แซนคาสิโนนะฮะคาสิโนแห่งที่3ที่เราจะพาชมกันวันนี้ ก็รถเมล์จากนี้ไปก็ประมาณ2 เหรียญ นะ รู้สึกผู้โดยสารก็จะค่อนข้างเยอะพอสมควรเวลา6 โมงกว่าแล้วตอนนี้นะฮะ เราจะไปดูความ ขุมทรัพย์ของเราที่แซนว่าจะเป็นยังไงฮะตามกันมาเลยฮะ นี่ คาสิโน ตอนนี้อยู่หน้า มังกรทอง เข้าไปแล้วโล่งมีแต่ทองมาเทมาเนี่ยฮะต้อนรับเราอยู่ฮะที่ คาสิโนโกลเด้นดราก้อนนะฮะ
ครับ
แต่เรา จะไม่เข้าตอนนี้ ไปดูดอกบัว สัญลักษณ์ของเมืองตัวมาเก๊ากันก่อนที่ลานนี้ฮะข้างๆคาสิโนแกนนะฮะ ตามกันมา ทริปนี้เราจะเน้นทัวร์คาสิโนฮะแลนด์มาร์คเราเก็บไว้ก่อนครับช่วงท้ายๆฮะช่วงนี้มาที่ คาสิโนข้างๆแซนก็จะเป็นดอกบัว รูปสัญลักษณ์บกบัวทองของ มาเก๊าเราไปดูเพื่อความเป็นสิริมงคลของเราสำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนนะ
ครับ
ไปต้องนะ
ต้องครับ หลังจากนี้แล้วเราค่อยตะลุยรับทรัพย์
<laughs> อ่ะครับ
ตอนนี้นี่ครับคือดอกบัว
action
ของสัญลักษณ์ของมาเก๊านะตรงนี้ ดอกบัวเป็นรูปเจริญ
อ่า
บัวทองครับบัวทอง แต่ตอนนี้ข้างๆก็จะรายล้อมไปด้วย <coughs> คาสิโนทั้งหลายแหล่เลยนะฮะอาจจะเป็นฮวงจุ้ยของที่นี่ล้อมรอบด้วยดอกบัวซึ่งสัญลักษณ์เป็นลานที่ผู้คนของชาวมาเก๊าและกรุ๊ปทัวร์ต่างๆเนี่ยมาลงกันที่นี่หมดเพราะว่าเป็นน่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่หนึ่งของมาเก๊าได้ข้างๆแล้วจะเป็น Water Walk นะฮะเป็นรู้สึกจะเป็นเมืองจำลองต่างๆนะฮะ วันนี้มืดไปแล้วอาจจะเข้าไม่ทันก็ดูคร่าวๆไปก่อน นะฮะ บรรยากาศรอบๆหน้ามาพักผ่อนหย่อนใจบ้างตอนนี้ เอาครับเดี๋ยวไปที่ แซนคาสิโนข้างหน้าเลยฮะฝั่งตรงข้ามเลยฮะตามเข้าไปฮะ มาเลย ช่วงต่อจากนี้ไปเราอยู่ที่แซนคาสิโน ซึ่งอยู่กับตรงข้ามจีเหมยคาสิโนฝั่งนี้ฮะตากล้อง นะฮะติดกันเลยฮะเลือกเอาว่าเล่นที่ไหน จะได้มาที่แซนฮะ
แต่รู้สึกที่นี่จะใหญ่
ช่วงจากนี้ไปเราจะงดแพร่ภาพนะฮะ เดี๋ยว
ขอเวลาร่ำรวย
เสร็จยังไง ขอเวลาสักนิดนะงดแพร่ภาพก่อน เดี๋ยวเสร็จจากนี้ทีไรแล้วมาต่อกันเลยครับขอยุติกันแค่นี้ครับ
เอานะครับ ตอนนี้ หมดตัวแล้วนะครับ
สีหน้าเปลี่ยนไปแล้วครับ
ออกมาจาก บอล
สีหน้าเปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวจะไปที่อื่นแล้วเราจะยิ้มใหม่
ความรู้สึกหลังออกจากอะไรนะ
ดูสีหน้าครับ
บอลอะไรนะอันนี้
แซนเดอะแซน
เดอะแซน
ครับ ตอนนี้หลังจากออกแซนคาสิโนมาเรามาเที่ยวกันต่อดีกว่าไม่คุยเรื่องบ่อนแล้วนะ
เราจะไปเที่ยวที่นี่ครับ
นี้จะเป็น Water Warp รู้สึกจะเป็นเมืองเขาเป็นเมืองจำ
เราจะไปอย่างนี้
เรา
อันนี้
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเมืองจำลองเหมือนเอาพื้นที่หลายๆพื้นที่จุดเด่นๆของสถานที่ต่างๆของโลกมาอันนี้จะมียอดภูเขาไฟก็มีอันนี้แบบเมืองจีน มีหมดฮะตอนนี้ปิดแล้วไปชมก็แสงสีที่จะโชว์กันตรงนี้ไปนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับ
Action
กลับจากแซนคาสิโนแล้วซึ่งก็รับทรัพย์กันมาพอสมควรนะ ก็เราจะไปที่อีกที่หนึ่งคือวินคาสิโนตึกที่มีไฟเลยฮะ คือจะมีเดี๋ยวไปชมการแสดงหน่อยมีการแสดงต้นไม้มีการแสดงมังกรเป็นถึงแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันมีแสดงน้ำพุด้วย ว่าอลังการขนาดไหนและข้างในจะ ได้โชคลาภมากน้อยขนาดไหนตามกันมาเลยฮะ
ลูกปะว่ายน้ำกัน ร้อนวะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าวิน Hotel and Casino ซึ่งที่นี่จะมีคำว่า hotel และพวกคาสิโนครับทุกที่นะฮะ ตอนนี้จะเป็นลานน้ำพุตอนนี้ก็จะมีการแสดงน้ำพุทุกๆวันนะฮะแต่ช่วงนี้ยังไม่เริ่มแสดง ส่วนข้างใน <coughs> โถงใหญ่ก็จะมีการแสดงแบบ มีมังกรมีต้นไม้ที่ขึ้นไปดูเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพการแสดงมังกรต้นไม้มาให้ทุกท่านดูก่อน มังกรจะเป็นช่วงต้นชั่วโมงส่วนต้นไม้อยู่ช่วงกลางชั่วโมงตอนนี้เราประมาณอยู่4 ทุ่มกว่าๆอีกประมาณสัก15 นาทีจะเริ่มการแสดงแล้วนะเดี๋ยวไปชมการแสดงกันตอนนี้จะเป็นชุดต้นไม้นะฮะส่วนมังกรอาจจะมีเวลาเดี๋ยวเก็บภาพไปให้ทุกท่านได้ดูกันแล้วกันนะฮะ
ครับ
อันนี้ข้างๆนี้ก็เป็น แกนลิสบัวนะฮะ เดี๋ยวรอบดึกเราจะเข้าไปเสี่ยงทายเสี่ยงดวงกันที่นี่นะฮะ เอาละเดี๋ยวไปดูการแสดงที่วินคาสิโนกันเลยฮะ เราเข้ามาสู่ห้องโถงของตัวที่มีโชว์กันนะฮะของที่ วินคาสิโนนะฮะอยู่ข้างบนจะเป็น สัตว์ในปีนักสัตว์นะฮะว่ามีทั้ง12ราศีเลย ตั้งแต่ ชวดฉลูยาวไปถึงปีกุลนะฮะมีให้หมด ส่วนข้างใต้นี้ ที่เป็นรูปโลกฮะมีคนเข้ามาอยู่กันอยู่ก็จะมี ทุกต้นชั่วโมงมังกรจะโผล่มากลางชั่วโมงจะเป็นต้นไม้โผล่มานะ เดี๋ยวตอนนี้ 4 ทุ่ม 25 นาทีอีกประมาณสัก5 นาทีจะโผล่มา
จริงเหรอครับ
จริงครับเดี๋ยวไปดูเลยแล้วกันนะฮะ ข้างบนจะมีนักษัตริย์ ซึ่งอาจจะเป็นให้โชคลาภเราหรือดูดลาภเราก็อีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยที่นี่ เราก็ไม่รู้แต่เป็นอลังการมากเดี๋ยวช่วงโชว์ใหญ่ที่จะเปิดได้เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกัน
ลองถ่ายจากนี้ดูก่อน
ข้างบนข้างบนได้ข้างบน
มันจะออกข้างบนหรือข้างล่าง
ออกข้างล่างข้างบนมันก็เปิดได้ ถ่ายข้างบนอยู่ข้างบนก่อนข้างบนไม่เสร็จ
เอ้าเปิดแล้วเนี่ย
ก็จะโยนเหรียญนะเดี๋ยวโยนดูบ้างครับ ขายด้วย10 ดอลลาร์ ไม่เห็นไฟเลยเห็นไฟเลยดิ
ไฟมันเปลี่ยนสีน่ะ
เราจะเปลี่ยนสีได้อะ มาถ่ายคนด้วยถ่ายคนด้วย
เดี๋ยวการแสดงไม่จบ
ไม่จบแล้ว ว่าต้องมาทางใกล้อ่ะชัดกว่า
ก็ติดคนอ่ะ
ว้า เราต้องอยู่ในเฟรมด้วยจะได้รู้มาจริงนี่ครับ โอเคกำลังแสดงกันอยู่มีคน โยนเหรียญไปเพื่อความมั่งคั่งนะ ได้จะได้มากกว่าที่ยืนไปลงทุนกันไป แสดง จบ ตอนนี้มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว รอบต่อไปก็เป็นรอบตอนนี้5 ทุ่มจะเป็นการโชว์มังกรระหว่างรอเราก็ไปเสี่ยงดวงมาเมื่อกี้หรือว่ามาดูที่มังกรกันต่อนะฮะ
ปรากฏว่า
ได้มานิดหน่อย
ปรากฏว่าก็อย่างที่ก็คิดเองแล้วกันดูสีหน้าของแต่ละคนตอนนี้ว่าอิ่มเอมเปรมปรีกันมากแค่ไหนฮะเห็นไหม
เงิบเงิบ เงิบ
ตอนนี้ รอตอนนี้รอบนี้จะเป็นมังกรอุตส่าห์ตั้งใจด้านต้นรอเพราะถ้าไม่รอมังกรก็คงจะไม่เกิดตรงนี้ได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูมังกรกันนะ
ควันมาแล้วควันมาแล้วสโมกมาแล้ว
มีควันด้วยฮะ
ข้างบนมันไม่เปิดเหรอ
และแล้วก็ถึงที่ที่ใช่ของเราครับที่ แกนลิสบัวฮะ จะมีสัญลักษณ์ประจำจะเป็นรูปแกะนะฮะ
คาสิโนลิสบัว
คือโดลิสบัวอลังการมาก
อลังการมากครับ
ซึ่งตามสายข่าวบอกว่าที่นี่ได้เงินง่ายมากเลยใครมาก็ต้องมาที่นี่กันอย่าหลงไปที่อื่นเลยขาดนะฮะ
เช่น
มาที่นี่
ที่นู่นครับ
ฝั่งตรงข้ามก็ จะเสียค่าที่เราชมกันเมื่อกี้มันเสียค่าชมนะไม่ใช่ฟรีนะฮะ
เสียค่ารอบละ
จะมากจะน้อยแล้วแต่คนจะจ่ายไปเท่าไหร่นะฮะ
100 เหรียญ
บอกไม่ได้นะฮะ
สองรอบก็200 เหรียญ
เดี๋ยวเราไปที่ที่ใช่ของเราดีกว่าที่แกนลิสบัวนี่ครับ
เข้าทางไหนครับ
ข้างหน้าเลยฮะ ป้ายรถเมล์อะ
แค่สีก็อลังการแล้ว
ครับ
อ้าว
สำหรับที่เที่ยวในเช้าวันใหม่ของเราวันนี้ก็จะเป็นที่วัดอาม่านะฮะ เข้ามาจากที่ตัวเซนโดก็ประมาณสัก ไม่เกิน5-6 ป้ายรถเมล์ได้ก็นั่งรถเมล์มาเลยตรงลานกว้างๆนี้สังเกตทางลงจำง่ายเลย ลงลานกว้างๆนั่งรถเมล์ได้หลายสายเหมือนกันนะฮะ เข้ามาก็จะเจอ ตรงนี้จะเป็นรูป <coughs> เรือแกะสลัก เป็นโขดหินเป็นเรือ แล้วก็นะฮะส่วนองค์อาม่าก็อยู่ในนี้ เข้ามาจะเป็น กลมๆไหมฮะกลมๆเลยฮะเปิด มา ส่องเข้าไปก็จะเจอ องค์อาม่าอยู่ข้างในนะฮะ ส่วนในนี้จะมีรู้สึกจะเป็นกระทะนะฮะ ก็จะมือลูบเนาะคนแล้วบางทีมันจะ น้ำพุ่งออกมาเป็นโชคลาภ ใครได้น้ำพุ่งตรงนี้ออกมาก็รู้สึกว่าจะมีความโชคดี
มาลอง
นะฮะเดี๋ยวก็ต้องอาจจะลองดูกันนะทีมงานเราจะลองดูกัน
ครับ
นะฮะ
เข้าไปลองเลยครับหนึ่งคน
ครับ สำหรับบริเวณวัดอาม่าเนี่ย
ส่งตัวแทน
ละแวกนี้จะเป็นโซนมรดกโลกนะฮะ ซึ่งที่มาของมาเก๊าก็คือมาจาก อาม่านี่นะฮะ ก็คือลักษณะคือเป็นเรียกว่าอ่าวของอาม่าแล้วก็เพี้ยนมาเป็นมาเก๊าเลยครับจนถึงทุกวันนี้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผู้คนก็มาสักการะบูชากัน
เอ้าทำไมไม่พุ่งอ่ะ
นะ อันนี้ไม่แน่ใจวิธีเหมือนกัน จำเข้ามาอีกทีฮะ
อย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ ไม่พุ่งเลย
เพราะว่าไม่มีโชคแล้ว
ยังไม่มีโชคครับ
ชิบหายละไม่น่าละเมื่อวานโดนไปเยอะ
อันนี้น้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
แล้วไหนที่ยกเสริมดวงอะไรอ่ะ ที่ไหนครับ
ที่ไหนฮะ
เอาถ้างั้นก็ขอ
เราก็มานมัสการ องค์อาม่าก่อนนะฮะ อาม่านะฮะ
อ่าวของอาม่า
ครับส่วนมากที่นี่จะมีลายสลักบนก้อนหิน นะ ก็แถววัดอาม่าก็เห็นมีเรือสำเภาสลักก้อนหิน ส่วนธูปก็จุดบูชาก็จะเป็นวงๆนี้ฮะ ม้วนกันมาเหมือน ลักษณะคล้ายยากันยุงไหหันดินกินหญ้าหันฟ้ากินยุงนะฮะ อันนี้จะม้วนๆเหมือนกัน นะฮะ โคมตัว ไหนกันมาคือธูปครับที่ใช้บูชานะฮะ โคม ครับ
ไม่ต้องเหยียบแวะ
เกาอีกที่หนึ่งก็จะเป็นซากประตูโบสถ์เป็นจอดต่อนะฮะ แต่เราตอนนี้ เราก็คงจะมาถึงที่นี่แล้วฮะเป็นรูปนี้ก็ถ่าย เป็น action กับภาพนี้ได้เลยแล้วกันนะฮะเวลาเราน้อยก็ถ่ายกันตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน
เอาเราไม่ไปเหรอ
นะครับก็ถือว่ามาแล้วครับเห็นรูปแล้วก็ถือว่ามาแล้วฮะก็ เหมือนกันที่ต่อไปก็เป็นแลนด์มาร์คที่หลายๆคนก็อาจจะมากันถูก เดี๋ยวเราจะไปสัมผัสกันหน่อยว่าซากโบสถ์เป็นยังไงยิ่งใหญ่ประการใดนะฮะเหมือนในรูปนี้หรือไม่เดี๋ยวก็ตามกันไปที่ทาง เราอยู่ที่เซนโดสแควร์แล้วนะจากนั่งรถเมล์ที่วัดอาม่ามาประมาณสัก ไม่เกิน10 นาทีก็ถึงที่เป็นลานกว้างเลยลานเมือง ข้างในก็จะเป็นร้านค้า มีธุรกิจต่างๆหรือว่าของ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับตรงมาเลยครับ เช้านี้ไม่มีคน โล่งนะ ปกติร้านรวงจะเปิด ทุกคน บรรยากาศร่มรื่นมาก นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คของที่ตัวมาเก๊าเลยนะ
ไปเลยเดิน
แล้วถ้ามาถึงได้
ทาร์ตไข่นี่เหรอ คุยแนะนำทาร์ตไข่หน่อยดิ
ร้านโบสถ์ครับ สร้างประตูโบสถ์ เป็นจอห์นปอ
ก็อลังการอยู่
อลังการงานสร้างนะ ใช่เลยแลนด์มาร์คของที่นี่เลยครับ
นี่สัญลักษณ์อะไรอาม่าเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นผู้หญิงชายชาวโปรตุเกส
ต่างชาติ
มอบดอกบัวให้เห็นดอกบัวไหมฮะที่เราไปดูกันเมื่อวานนี่ดอกบัว ของมาเก๊า สาวมาเก๊ามอบให้หนุ่มโปรตุเกสนะฮะเนี่ย
อ๋อตัวนั้นนกกระเรียน
คือนกกระเรียนนะฮะ ไม่รู้นกอะไรฮะไม่แน่ใจ นี่ก็ภาพ โบสถ์นะเห็นชัดนะฮะ คือสร้างประตูโบสถ์ ก็ถูกไฟไหม้เสียหายไปก็เหลือแต่ซากหน้าประตูโบสถ์
แหลมเลย
สมัยก่อนจะเป็น รู้สึกมหาวิทยาลัย มาแตเดอีหลังนี้
มั่วหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่โรงเรียนแถวแต่นะชื่อมาแตเดจริงๆตรงนี้ข้างหลังก็ต้องถูกไฟไหม้ไปก็เหลือแต่ซากประตู ตรงนี้ขึ้นมา ก็ เป็นสถาปัตยกรรมโปรตุเกสเราไปชื่นชมความงามกันข้างบนนะฮะตอนนี้คนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่แต่เช้าๆอยู่
ไปชื่นชมความงามกัน ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโบสถ์เซนต์โดมินิกนะตอนนี้โบสถ์ยังใช้ได้แต่วันนี้เรามาเช้าไปมันยังไม่เปิดนะฮะ เข้าไปยังสภาพอย่างนี้ใช้การได้อยู่เลย สถาปัตยกรรมของโปรตุเกสเลยฮะนี่นะฮะ น่าจะโปรตุเกสมา เดี๋ยวซุปเปอร์กิโล เซนต์ปอเราเดินไปเลี้ยวขวาอันนี้ฮะ ที่มาเก๊านี้อาหารขึ้นชื่อก็คือที่ชั้นอันไข่ฮะ เรามากันที่ร้าน มาเล็กนะฮะ อันไข่ซึ่งก็ขึ้นชื่อพอสมควรแล้วถึงแม้เราเวลาเราจะไม่เหลือไปที่โคโลอาดนะก็มาที่นี่เลยแล้วกันที่ร้านนะต้องไปสั่งจองกันตอนนี้ เป็นไงบ้างครับที่มามาเก๊าและฮ่องกงครับวันนี้ก็ปิดท้ายที่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ
为你พิศวาสรื่นรมได้มาสู่ชมพิรมผูกพัน
香港香港あなたの胸に。香港香港きらめいていてね、いつまでも。